จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ต้นกล้า มานี่เร็ว มาหาแม่เร็ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ เล่นอะไรครับ ต้นกล้าเล่นอะไรครับ ดูสิ ต้นกล้า <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ 8 เดือนแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว ปรบมือเร็ว
บ๊ายบาย
ทวดมาแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย นั่งเดี๋ยวก่อน